Monday Milk Time นมและซาลาเปาฟักทอง Lunch Time บ๊ะจ่าง หมี่ซั่ว คาคิอาเกะ ไก่ทอดครีมมะนาว ซุปบรอกโคลี และกล้วย Snack Time ไทยากิคาราเมล และสาลี่ After Snack แพนเค้กครีมสด Tuesday Milk Time นมและเค้กกล้วยหอม Lunch Time สปาเกตตี้กุ้งผัดซอสเลมอนครีม แครอทวิชชี่ สลัดมันฝรั่ง ทามาโกะซาชิมิ ซุปอิตาเลียน และแอปเปิล Snack Time โอปันยากิไส้สังขยา และแตงโม After Snack วุ้นแฟนซี Wednesday Milk Time นมและแยมโรลส้ม Lunch Time พิซซ่าข้าวเหนียวจี่ ส้มตำข้าวโพด ไก่พาเมซาน ไข่เจียวมะเขือเทศ ซุปผักสามสี และสาลี่ Snack Time วาฟเฟิลแพนดอน และแก้วมังกร After Snack โดรายากิไส้ช็อกโกแลต Thursday Milk Time นมและชิฟฟ่อนธัญพืช Lunch Time มักกะโรนีกราแตง จูม็อกบับ ผักรวมอบ หมูทงคตสึ ซุปผักกาดขาว และฝรั่ง Snack Time โดนัทนมสดฮอกไกโด และแอปเปิล After Snack โตเกียวไส้ครีม Friday Milk Time นมและคุกกี้ผลไม้ Lunch Time ข้าวผัดไส้กรอก บรอกโคลีผัดไข่ เกี๊ยวซ่า ไก่ผัดเทอริยากิ ซุปแครอท และแก้วมังกร Snack Time ไอติมโบราณ และกล้วย After Snack ดังโงะน้ำผึ้ง